สวัสดีครับ ผมจะมาสอนการใช้งาน NintendoSwitch ตัวเครื่องแปลงนะครับ สอนการใช้งานในเรื่องของวิธีการเปิดนะ การเปิดเครื่อง NintendoSwitch ตัวที่เขาแปลงแล้วเนี่ย เขาจะเปิดเครื่องด้วยวิธีปกติไม่ได้นะฮะ อย่างกดปุ่ม power เนี่ย เขาจะไม่ติดนะฮะ เพราะนั้นมันต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า อาร์ ซี เอ็ม นะฮะ ตัวนี้นะครับผม เราต้องใช้ตัวนี้ในการเปิดเครื่องนะ วิธีการใช้งานของเขาก็คือ ให้เราพลิกมาที่ด้านหลังนะครับ เราจะเห็นตัวนี้ ตัวนี้มันชื่อว่าจิ๊กนะครับผม นี่นะ แล้วให้เอาไปเสียบทางจอยด้านขวาตรงนี้ ถอดจอยออกนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในร่อง เดี๋ยวดูร่องตรงนี้นะ นี่นะฮะ ร่องเสียบลงมาจนให้สุดนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู นี่นะฮะ เสียบเข้าไปแล้ว เนี่ย ในร่องจอยขวานะฮะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ กดให้สุดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาตัว อาร์ ซี เอ็ม เนี่ย เสียบไปที่ก้นชาร์จ นะ พอเสียบไปที่ก้นชาร์จแล้วเนี่ย เรากดเปิดเครื่อง เครื่องมันก็จะติดมาที่หน้านี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองปิดให้ดู เวลากดเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม เพิ่มเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มนี้นะ ปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะ สังเกตดูให้ดีนะ ปุ่มเพิ่มเสียง กับปุ่มเปิดเครื่อง สองปุ่มนี้นะ ให้กดค้างพร้อมกัน นะ แล้วเครื่องก็จะติดมาที่หน้านี้นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่ Launcher เมนูแรก แล้วก็จิ้มไปที่ ตัวนี้เลย อันแรก เครื่องเกมก็จะเข้าโหมด แปลง Shopee เอ่อ แปลง Copy นะฮะ ตอนนี้เกมในเครื่องในเมมก็จะเล่นได้หมดนะครับผม ถ้าเราก็เปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราไม่อยากเสียบตัว อาร์ ซี เอ็ม บ่อยๆ เราก็ ไม่ต้องปล่อยให้เครื่องดับนะครับ แบตก็จะหมดแล้วเราก็เสียบชาร์จไปเลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องมาไล่เสียบ อาร์ ซี เอ็ม บ่อยๆ นะครับผม โอเค ทีนี้เครื่องก็ติดแล้วครับ ก็จะเข้ามาที่ หน้าเกมเลย นี่นะ ครับ ง่ายๆแค่นี้ฮะ นะครับ ก็กดเล่นได้เลยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เก็บไว้เป็น ข้อมูล การใช้งานเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ